สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะจะพามาตัดขยายพันธุ์นะคะ ตรงนี้นะคะ เงินไหลมาด่างเหลืองนะ กับ Milk confetti นะคะ ซึ่ง ขนาดของต้นเนี่ยก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะทุกคน วันนี้ป้อมก็เลยจะพาทุกคนมา ทำการตัดเขากันนะ วันนี้ป้อมจะใช้วิธีการ อบหรือร่อรากด้วยตัวสแฟกนัมมอสนะคะ ซึ่งโดยปกติเนาะป้อมก็จะใช้เป็นพวกขุยมะพร้าวหรือ พวกใบไม้หมักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ว่าวันเนี้ย พอดีขุยมะพร้าวมันหมดนะคะ ขุยมะพร้าวหมดแล้วก็มะพร้าวสับเนี่ยก็ยังไม่ได้หั่นเอาไว้เนาะ ยังไม่ได้ล้างด้วยก็เลยเดี๋ยวเราชำไว้ในนี้ก็ได้นะคะชำไว้ในนี้ก็ได้นะคะ ก็คือว่าจะใช้สแฟกนัมมอสนะในการ ที่จะปักชำเขานะคะ มาดูข้อกันก่อนเลยนะคะ กูดลูก วุ่นวายจังเสียง ทำไมล่ะ <laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะ พอดีสังเกตเห็นว่ามันจะมี เรื่องของใบเนี่ยค่ะ ใบมีปัญหาด้วย ตัวล่าสุดนะคะ ก็คือเนี่ย ถ้ามันเหลืองๆอย่างเงี้ยทุกคนก็เล็มๆออกได้เลยนะคะ ไม่งั้นมันก็จะลามไปเนาะ โอเค นี้นะคะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบว่า ขอบใบมันมีปัญหานะคะ วัสดุปลูกมันก็นานแล้วด้วยอะค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนให้เขาสักที วิธีการสังเกตที่จะ ให้เราอะ ตัดปักชำต้นไม้ได้นะคะ พวกไม้เลื้อยต่างๆ ก็สังเกตตรงนี้เลยค่ะ ปลายหลอดนะคะ ปลายหลอดเวลาที่เขาคลี่ออกมาแล้วอ่ะ ก็คือให้ตัดข้อได้นะคะ มันจะได้แบบว่า ไม่ ตัวที่เป็น ยอดจะได้ไม่ม้วนนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวผมจะเล็มใบเล็มข้อตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่ เกิดได้หลายปัจจัยนะคะ ให้น้ำเยอะเกินไปก็เป็นประเด็นแต่จริงๆแล้วอะ ตัวนี้นะคะ ไหลเหลืองเนาะ มาถึงก็ตัดตัดตัด <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีปุ้ยลี่สวัสดีตั้มสวัสดีพี่อุนะคะ พี่อนิสาด้วยนะ โอเค เล็มใบออกก่อนค่ะ จัดการออกก่อนแล้วก็ป้อมจะให้ดูรากตรงนี้พอดีป้อมใช้สแฟกน้ำมอสอะล่อรากเอาไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ ทุกคน เห็นตัวตุ่มรากเขาไหมคะเนี่ยค่ะ ป้อมจะใช้เป็นพวกมอสอะค่ะคุมเอาไว้นะคะ พอมันชื้นๆเนี่ยปุ๊บเนี่ยรากก็มา เดี๋ยวจะเอาสแฟกน้ำมอสออกให้ก่อน เห็นไหมคะรากชัดเลยนะ นี่นะคะ ตัดขยายพันธุ์ไว้ค่ะ ตอนที่ วันไหนเขาขึ้นสูงเราจะได้ปล่อย <laughs> ตอนนี้ราคามันไม่แรงมากก็ตัดไปก่อน อันนี้นะคะ ไหลเหลืองนะ เงินไหลมาด่างเหลืองเนาะก็ราคาจะสูงกว่าเงินไหลมาด่างขาวอยู่นะคะ สมมุติว่าเงินไหลมาด่างขาว จริงๆตอนช่วงเนี้ยราคามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ราคาไม่เท่าไหร่จริงๆใครซื้อได้ก็ซื้อนะคะ แต่ว่าตอนที่ป้อมซื้อมาป้อมซื้อช่วงราคามันแพง ฉะนั้นป้อมต้องตัดทำจำนวนนะคะ ทุกคนคะข้อของเงินไหลมาด่างเหลืองต้นเนี้ย เวลาที่ด่างอะแม้กระทั่งกาบใบอะมันก็จะมีคำว่าด่างเหลืองกับด่างขาวแทรกเข้าไปด้วยนะคะ เนี่ยมันจะมีความแบบเหลืองๆลงก้านอะเขาเรียกว่าด่างลงก้านเลยนะคะ ทุกคน อ่ะดูนะคะ ตัวเนี้ยกำลังที่หั่นนะไม่ใช่อะไรนะป้อมจะดูว่าป้อมจะตัดกี่ข้ออ่ะหนึ่งใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ป้อมจะหั่นสี่เลยก็คือว่า ข้อหนึ่งอ่ะมันก็เท่ากับต้นต้นหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งก็เท่ากับต้นต้นหนึ่งเลยก็คือตัวเนี้ย เล็งแล้วว่าประมาณไหนยังไงนะคะแล้วก็จะทำการขยับรากนิดนึงนะคะ ตัวที่เป็นรากอากาศที่ว่ามันดิ่งลงไปกับพื้นนะผมจะแซะแซะนิดนึงเพื่อที่จะไม่อยากให้รากมันขาดเพราะว่ารากมันค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะเดี๋ยวผมจะใช้ไม้แซะนิดนึง เอาไม้แซะๆก่อนนะคะ ตัวเจ้ามิ้วนี่ก็ใบใหญ่มากเลยนะคะ มิ้วกินมูลไส้เดือนนะคะ กินน้ำหมักมูลไส้เดือน ใบอวบมาก อันนี้เจ้าของร้านเดิมเขามันเป็นวัสดุปลูกเก่าด้วยก็คือ ได้มายังไงก็วางไว้อย่างนั้นเลย อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนกระถางให้ก่อนที่จะมาถึงบ้านเรา นี่เดี๋ยวแซะดูรากก่อนนะคะ แซะดูรากก่อน โอเค ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้จะเหลือแต่ตอเลยนะคะผมจะไว้แต่ตอเลย นี่ ตัดชับอันนี้ออกมา ตัดชึบ แม่ไอ อะไรนะปูนแดงอะค่ะปูนแดงอยู่
ปูนแดง
ใช่ไหม
อยู่
ตรงจุดเดิมไหม
แถวนั้นแหละ
อ่ะฟังเสียงตุ๊กแกทักทายก่อนนะคะทุกคน เห็นไหมอันนี้ กระปุกนี้ก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะตัดแหกัน ใช้ปูนแดง ทุกคนปลูก Syngonium อะไรกันบ้างคะ ปลูก Syngonium อะไรกันบ้างเอ่ย ของป้อมปลูกค่อนข้างเยอะอยู่นะถ้าเป็น Syngonium นะคะ Syngonium ป้อมก็จะมีเงินไหลมาด่างขาว ด่างขาววันนี้ป้อมอัปเดตให้ชมกันแบบเป็นคลิปสั้นๆนะคะ อัปเดตไปแล้วทาง YouTube นะคะอัปเดตไปแล้วว่า ตัวที่ป้อมอบมาป้อมอบไป10 วันนะคะวันนี้ก็จะเริ่มแบบเดี๋ยวจะเริ่มเปิดแล้วค่ะเปิดแล้วเพราะว่า ตัวยอด ตัวตาของต้นไม้เนี่ยปลายยอดเขาเริ่มแบบอบอวบออกมาแล้วนะคะตัวนี้ก็จะปรับพื้นที่ให้เขาแล้วเพราะว่าเราอบไปแล้ว10 วัน นะ ปุ้ยลี่ เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์ก็ได้เรื่องไอ้นี้ เรื่องหน่อบอนเนาะ ลืมอันนี้เดี๋ยวคนอันนี้คนปูนแดงอยู่นะคะ
กูด
กูทำไมตอนที่ไม่ไลฟ์ไม่ร้องอ่ะลูก แล้วพอจะไลฟ์แล้วหนูก็ร้องโวยวาย พี่อูบอกว่าออมชมพูเงินไหลมาด่างขาวออมเงินธรรมดา มีค่อนข้างหลากหลายนะคะถ้าเป็นตระกูล Syngonium เนี่ย มีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งออมแล้วก็เงินไหลมานะคะก็เป็น Syngonium หมดเลย ก็เป็นต้นไม้อีกประเภทหนึ่งที่แบบว่าเอาจริงแล้วคือปลูกง่ายนะ ไม่ค่อยงอแงเท่าไหร่ ไม่ค่อยงอแงนะคะ พร้อมยังเอ่ยเราจะมาตัดแล้วกันแล้วนะคะ เราจะมาหั่นกันแล้วนะคะเราตัดฉับออกเลยนะคะแล้วเราจะเหลือตอนี้ไว้นะคะตอเนี้ยก็จะได้1 2ประมาณสัก3ตาจะอยู่ด้านล่างนะคะก็คือจะตัดเป็น ยอดนะคะยอดแล้วก็กลางตรงนี้นะคะตัดเลยนะคะตัดเลยนะคะ เดี๋ยวก่อน จะ ซูมให้ดู แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวป้อมซูมให้ โอเค เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมคะ ผมจะซูมให้เพราะว่าจะได้เห็น ชัดๆนะคะ ออมเงินแคะเลื้อยขึ้นสูงไหมคะออมเงินแคละใช่ไหมคะ <laughs> ออมเงินแคะ สูงอยู่นะคือมันเป็นไม้เถาเลื้อยอะค่ะเขาเป็นตระกูลไม้เถาเลื้อยเนาะเป็นไม้เถาเลื้อยยังไงมันก็ เลื้อยสูงอยู่เป็นกอเป็นพุ่มเลยนะคะพร้อมยังคะตัดแล้วนะคะอันนึงตัดแนวเฉียงเนาะเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเขาค้างคาอยู่นะคะหนึ่ง สอง สามตัด ชึบ ชึบ ตัดแล้วนะคะ นี่นะคะตัดแล้วต้องดึงนะคะต้องค่อยๆดึงขึ้นมาเพราะว่ามันจะมีรากนะคะมีรากอันนี้ มาลูกมา แต่ถ้ารากขาดไม่ซีเรียสนะคะเพราะไม่ซีเรียสเพราะว่ายังไงรากเดี๋ยวรากมันก็มาอยู่ดี เขาจะมียางนะคะยังไงก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะเผื่อบางท่านบางคนอาจจะแพ้ได้นะคะ มียางแต่ว่าก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากค่ะระคายเคืองนิดหน่อยก็จะแบบ คันๆอะไรประมาณเนี้ย มันจะมีรากตรงเนี้ยซึ่งขึ้นยาก โอเค จึ๋ง <laughs> โอ้โหไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ซูมก่อนได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นตอนะคะตัวเนี้ยตัวตอเนาะอันนี้ตัว ยอดที่ตัดออกมานะคะตัวตอเนี่ยเราก็จะ เดี๋ยวทิชชู่ซับๆนิดนึงแล้วค่อยทาปูนแดงนะคะทิชชู่ซับนิดนึง ชูซับยางออกก่อนนะ ซับยางก่อน จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีปูนแดงอ่ะ เขาก็จะสมานแผลไปในตัวของเขาเองนั่นแหละค่ะนี่ มันจะใช้คัตเตอร์นะคะปลายคัตเตอร์ แปะปูนแดงไป ถ้าใครมีเป็นพวก ยาทาแผลต้นไม้นะคะก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ทาปูนแดงไว้ละ สมานแผลให้นิดนึง โอเค เรียบร้อยนะคะทาแผลให้แล้วทีนี้ ในส่วนของตอนะก็คือจะเก็บไว้ นะคะ ตอสวยนะลายสวยด้วยจะบอก ในส่วนของต้นนะคะเรามาดูกัน เราจะตัดกี่อันดีนะคะ ข้อหนึ่งอันนี้คือข้อมันสั้นข้อมันชิดมากเลยนะคะซึ่ง ถ้าเกิดว่า ตัดเป็นข้อเดียวอย่างเงี้ยก็คือ ก็กังวลอยู่ว่าเอ๊ยยังไงดีจะตัดยังไงดีเพราะว่าข้อมันชิดมาก นะข้อมันชิดมากๆเลย แต่ว่ามันก็มีรากทั้งสองตาสามตาเลยนะคะเดี๋ยวป้อมหั่นยับเลยนะ ป้อมหั่นยับเลยป้อมเน้นจำนวนนะฮะ <laughs> หั่นยับเลยนะฮะป้อมตัดก่อนนะ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ อยากให้เห็นตอนตัดนี่แหละ เพราะว่าถ้าไม่งั้นก็ทุกคนก็จะไม่กล้าตัดเดี๋ยวตัดให้ดูนะฮะ โอเคเดี๋ยวตัดให้ดูนะตัดเลยนะคะ ตัดเลยนะ ชึบ ตัดเลยนะจ๊ะ โอเค ใบเลี้ยงอ่ะไม่ต้องซีเรียสนะคะ ใบเลี้ยงอ่ะถ้าเขาจะไม่อยู่อ่ะไม่ต้องซีเรียสเลยนะ นิดนึง โอเคอันนี้มันจะมีใบเลี้ยงด้วย โอเคค่ะ อ่ะ ข้ออย่างสั้น งานโหดฮะงานโหด <laughs> ข้อสั้นมากข้อสั้นสุดๆดูดิ ยังไง ลากปันนี่ข้อสั้นปันนี่เพราะว่าตาของต้นไม้อะมันจะอยู่ข้างในนะคะมันจะอยู่ข้างในนะตัวนี้นะคะ ได้แล้วนะคะหนึ่งต้นนะ ทำไงต่อตัวนี้ค่ะแช่น้ำยาเร่งรากไปเลยนะคะเตรียมน้ำยาเร่งรากไว้นะคะยี่ห้อไหนก็ได้นะป้อมใช้ของ All in One นะคะติดต่อพี่ซิริเดตได้นะคะ Facebook ซิริเดตนะคะซิริเดตคำแสนเจ้าของแบรนด์นะคะ ติดต่อพี่เขาได้เลยอ่ะ แช่น้ำยาเร่งรากไปจ้ะนี่นะคะมันจะมีตัวกันเชื้อราไปในตัวด้วยนะคะชอบของพี่เขาก็เพราะอันนี้แหละจะมีตัวกันเชื้อราด้วยนะ รึบ มาเลยนะคะ อีกฉับหนึ่งฮะอีกฉับหนึ่งอีกสองสามฉับเลยแหละเอามา แบบยับยับเลยอะตัดยับเลยอะ ใครตัดไปสองข้อยังไงก็แล้วแต่ก็ได้อ่ะมันยังไงก็ได้อ่ะเรา ตัดเล็กก็ได้ตัดเล็กอ่ะจริงๆอ่ะมันมีความเสี่ยงถ้าใครไม่กล้าก็ไม่ต้องตัดนะคะมันมีความเสี่ยงเพราะว่าถ้าเกิดว่าข้อมันเล็กอ่ะโอกาสที่เวลาที่มันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะมันเน่ามันเน่ามันก็จะแก้ยากหน่อยนึงถ้าเกิดว่าหั่นสักสองข้ออ่ะ มันก็ safety หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ ทางนี้ชอบเสี่ยงๆนะคะตัดไปเลยนะ ตัดไปเลยนี่ก็เป็นการขยายพันธุ์เพราะว่าจะตัดหลายทีแล้วก็คือรอยอดเปิด รอยอดมันเปิดไม่เปิดสักทีนะคะวันนี้เปิดแล้วอ่ะ คลี่ละนี่นะคะ ข้อหนึ่งนะคะข้อจิ๋วๆเลยนะคะ ไปเลยลูก ข้อมันถี่มันชิดอย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะป้อมเทนแสงเพราะว่าเขาอยู่ในแสงเข้ม ข้อเขาก็เลยแบบประมาณนี้นะคะอ่ะ อันนี้ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยค่ะ รึบขยายได้4ข้อนะคะต้นนี้ จัดการแช่ น้ำยาเร่งรากไปนะคะ แช่ไปเลย ไหลเหลืองนะได้4ต้นนะคะ พร้อมต่ออีก1เป็น5เดี๋ยวไปตัดบ้างด่างขาวยาวเกินตัดเลยแม่ ตัดเลยเพราะว่ายิ่งตัดยิ่งขยายมันก็ยิ่งได้หลายต้น นะคะ
ด่างขาวมันก็เยอะเลยยังไม่ตัดเลย
ตัดหมดแล้วแต่ยังไม่ได้ปลูกไง
ต้นนั่นแหละ ต้นนึง
ไม่อันต้นนั้นน่ะจะเอาไว้ทำฟอร์มของฝ้ายเขาต้นนั้นไม่ตัด ต้นนั้นน่ะมันโห ออกแนวงานฮอลแลนด์น่ะใบยับเลยอ่ะใบนั้นน่ะ โอเคอันนี้นะคะจำเป็นต้องรื้อวัสดุปลูกออกบางส่วนนะคะเพราะว่า มันไม่เห็นข้อ ก็จะรื้อวัสดุปลูกออกมาน้อยนึงนะคะตรงหน้ากระถางนะคะ หน้ากระถาง เดี๋ยวป้อมอธิบายให้ฟังนะเรื่องไหลชมพูเนี่ย ต้องขอเอาไอ้ตัวนี้ออกก่อน ไหนก็ไหนไหน ไหนไหนก็ไหนไหนก็เลยเทมันเลย <laughs> เทเห็นกันไปเลย โอเคเพราะว่าเมื่อกี้นะคะมันอยู่ในกระถางเดิมเนาะมันค่อนข้างที่จะ ลึกนะคะคือมองไม่เห็นพอมองไม่เห็นข้อเนี่ยเสี่ยงนะคะรื้อไปเลยนะคะรื้อไปเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกัน นะ ไหลชมพูคุณจีนากุลเนาะที่บ้านออกเขียวหมดทีเนี้ยไหลชมพูอ่ะใบเก่านะคะใบเก่าเขาจะเขียว แต่ใบใหม่หมายถึงว่ายอดใหม่เปิดมายังไงมันก็ชมพูนะคะ ถ้า ความที่ชมพูมันหายไปไวเนี่ย อาจแสงอาจจะเยอะเกินไปนะคะถ้าเกิดว่าเอาไว้ในที่แบบแสงลำไรหรือร่มลำไรอะค่ะคุณจีนากุลคือเขาอะจะมีความชมพู ค่อนข้าง นานกว่าที่เราจะเอาไว้แสงเข้ม นะคะแล้วก็ใบเก่าเขาอ่ะมันจะต้องกลายเป็นสีออกมิ้นท์อยู่แล้วนะคะถ้าเป็นกรณีแบบนะ เพราะว่าข้อเนี้ยที่วางข้อมาข้อมันใหญ่ ข้อมันใหญ่อันนี้เปิดดูตั้งแต่ตอนซื้อมาแรกๆทั้งสองต้นเลยนะคะ
อะไรนักหนามึงฮะ
เดี๋ยวป้อมจะเคลียร์ นะคะขยับให้ดูข้อนิดนึงนะคะเพราะว่าอันเนี้ย โอ้โห โอเค เขาวางข้อมาค่อนข้างอ้วนๆอยู่ค่ะ นี่นะคะ วันนี้จะใช้เป็นสแฟกนัมมอสในการที่จะ ล่อลากเขานะคะ ล่อลากเขาแล้วก็เดี๋ยวพอ ข้อตามันเปิดออกมาแล้วเราค่อยมาเปลี่ยนวัสดุปลูกทีนึงก็ได้นะคะ อันนี้เขาใช้วัสดุปลูกคือ มะพร้าวสับเพอร์ไล